สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องกฎหมายสนุกๆ จะมาเล่าให้ฟังครับ ลองจินตนาการนะครับ คุณกำลังทะเลาะกับเพื่อนอยู่ดีๆ แล้ว ป้าบ ต่อยหน้าเพื่อนเต็มแรง ผลลัพธ์คือ หน้าของเพื่อนแตกเลือดซิบ แต่เดี๋ยวก่อนครับ กฎหมายไทยไม่ได้ดูแค่หน้าคนแตกอย่างเดียว สิ่งสำคัญที่กฎหมายจะถามก็คือ คุณคิดอะไรอยู่ตอนลงหมัดนั้น ถ้าคุณตั้งใจต่อยเพื่อให้เขาบาดเจ็บ แบบนี้เข้าข่ายทำร้ายร่างกายตามปอาญามาตรา 295 โทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท แต่ถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจจริง ๆ เช่น หยอกเล่น หรือแค่ปัดไปโดน แต่ผลคือเพื่อนหน้าแตก กฎหมายจะบอกว่า คุณไม่ได้ทำผิดฐานทำร้ายร่างกาย แต่คุณอาจเข้าข่ายทำให้เสียทรัพย์ถ้าแว่นแตก เสื้อขาด หรือทรัพย์สินเสียหาย นี่แหละครับ ที่กฎหมายแยกให้เห็นชัดว่า ประสงค์ต่อผลกับเล็งเห็นผลมันไม่เหมือนกัน แม้ผลที่เกิดขึ้นจะดูคล้ายกัน แต่เจตนาในใจคนทำต่างกัน โทษก็ต่างกันเลยครับ แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะครับ มีเคสจริงด้วย เคยมีกรณีเจ้าหน้าที่นำกำลังไปจับผู้ร้าย แล้วเกิดเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิต ศาลบอกว่า ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ตั้งใจให้ใครตาย ก็ไม่ถือว่าเป็นพยายามฆ่า แต่ยังผิดฐานอื่น เช่น ความประมาทที่ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย สรุปง่ายๆเลยครับ กฎหมายไม่ได้ดูแค่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้า แต่จะถามย้อนกลับไปว่า คุณคิดอะไรอยู่ในขณะนั้น ต่อยคนเท่ากับทำร้ายเสมอไปไหม คำตอบคือไม่เสมอไปครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจตนาครับ เพราะฉะนั้นเวลามีข่าวคดีชกต่อยกัน หรืออุบัติเหตุที่ทำให้คนเจ็บหรือตาย ลองถามตัวเองดูว่า ผู้กระทำประสงค์ต่อผล หรือแค่เล็งเห็นผล นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ศาลจะใช้ตัดสิน